กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผม คู่แรกของวันนี้ก็จะเป็นนัดชิงของทางศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผม คู่นัดชิงของปีนี้ก็จะเป็นกระทิงดุเจอกับทางสิงโตคำรามนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาตีสองของคืนนี้ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมานะผมผลงาน Head to Head นี่ค่อนข้างที่จะ ออกไปที่ทางกระทิงดุอย่างสเปนมากกว่านะผมเจอกันมาสูงสุดอยู่ที่ สเปนสามารถเอาชนะไปได้ถึงห้านัดและมีเสมอกันอยู่แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะผม ส่วนทางด้านอังกฤษอย่างสิงโตคำรามนี้สามารถเอาชนะทางสเปนไปได้แค่สองนัดจากแปดนัดล่าสุดที่เจอกันมา ผลงานล่าสุดที่เจอกันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับผมนัดล่าสุดที่เจอกันนี้จะเป็นทางอังกฤษนะครับที่สามารถเอาชนะสเปนไปได้ที่สองต่อสามประตู เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวกันต่อนะผลงานส่วนตัวตอนนี้ทางสเปนผลงานค่อนข้างดีนะครับผม ตอนนี้ทางสเปนไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงเก้านัดติดต่อกันนะครับเก้านัดหลังสุดตอนนี้มีเสมออยู่ที่สองนัดและเอาชนะมาได้ถึงเจ็ดนัดเลย ผลงานในศึกยูโรก็ค่อนข้างสวยนะผมลงเล่นในยูโรไปที่หกนัดนี่พวกเขา มีเสมอไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองนะ ส่วนทางด้านการทำยอดของทางสเปนก็ผลงานค่อนข้างสวยนะครับผมเล่นในศึกยูโรไปหกนัดนี่พวกเขาเสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ผลงานของทางสเปนก็เล่นได้ดีมาตั้งแต่รอบเก็บคะแนนแล้วนะครับผมก็เล่นมาได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน Over Under นี่ก็ออกไปที่ Under ซะส่วนใหญ่นะครับผมช่วงหลังๆนี้นะห้านัดหลังสุดนี้ มี Under อยู่ที่สามนัด Over อยู่แค่สองนัดเท่านั้นเอง เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางสิงโตคำรามกันต่อนะครับผม ผลงานของสิงโตคำรามนี่ค่อนข้างที่จะสวนทางกับทางสเปนนะครับผม ผลงานของทางอังกฤษนี้ตั้งแต่เริ่มศึกยูโรมานี้ผลงานออกไปที่เสมอค่อนข้างเยอะนะ หกนัดนี้ออกไปที่เสมอถึงสี่นัดเลยทางอังกฤษสามารถเอาชนะมาได้แค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับผม ผลงานของทางอังกฤษก่อนที่จะเริ่มเปิดฤดูกาลของทางยูโรนี้ หลายๆฝ่ายก็จะบอกว่าทางอังกฤษเป็นเต็งหนึ่งนะครับผม แต่พอเริ่มเปิดศึกของทางยูโรมาจริงๆแล้วอังกฤษกลับทำผลงานได้ย่ำแย่กว่าที่คิดนะครับ ดูกันที่หกนัดนี้พวกเขามีเสมอไปแล้วถึงสี่นัดเลยสี่นัดติดต่อกันด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับเดนมาร์กเสมอกับทางสโลวีเนียเสมอกับทางสโลวาเกียแล้วก็มีเสมอกับทางสวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับผมและก็เสียยอดมาค่อนข้างรัวๆเลย เล่นในศึกยูโรไปหกนัดนี้แพ้เสียยอดไปแล้วถึงสี่นัด พวกเขากำลังกลับมาทำผลงานได้นัดล่าสุดที่เจอกับทางเนเธอร์แลนด์เท่านั้นนะครับผมที่สามารถเอาชนะทางเนเธอร์แลนด์ไปได้นะครับผมแต่ก็เป็นการเอาชนะที่ไม่ได้ขาดขนาดนั้นนะครับสามารถเอาชนะไปได้ที่สองต่อหนึ่งประตูเท่านั้นเองและทางอังกฤษได้จุดโทษด้วยถึงจะชนะนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะครับเรทราคาโตให้ไปที่ทางสเปนต่อให้อังกฤษอยู่ที่ควบลูกนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูก โต๊ะเปิดมาให้ที่สเปนต่อให้อังกฤษอยู่ที่ควบลูกนะแต่ว่าค่าน้ำของทางสเปนค่อนข้างบวกเยอะนะผม ค่าน้ำของทางสเปนนี้ค่อนข้างที่จะไปที่หนึ่งจุดกว่าเกือบทั้งหมดเลยส่วนทางค่าน้ำของอังกฤษนี่อยู่ที่แปด เอ่อ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ศูนย์จุดแปด ซะส่วนใหญ่นะครับผม ค่าน้ำก็จะออกไปทางสเปนนะครับแต่ว่าสเปนต่ออยู่ควบลูกนะผมเพราะว่าถ้าเทียบกันที่ผลงานของทั้งสองทีมแล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางสเปนมากกว่านะครับผมสเปนค่อนข้างที่จะเล่นเกมรุกได้ดีนะครับผมแต่ว่าทางอังกฤษนี่จะเน้นไปทางครองบอลมากกว่านะครับ เน้นเน้นไปทางครองบอลแล้วก็ค่อยๆเจาะแผนนะผมสำหรับอังกฤษก็เลยค่อนข้างที่จะผลงานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทั้งคู่นี้ค่อนข้างที่จะเล่นกันคนละแนวนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทางบอลยืนหนึ่งก็ มองไปที่การเล่นของทางสเปนมากกว่านะครับผมทางอังกฤษแล้วเน้นครองบอลค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับและไม่ค่อยบุกนะครับผมสำหรับนัดชิงแบบนี้ความกดดันก็จะ มีโอกาสผิดพลาดได้ค่อนข้างง่ายนะครับผมสำหรับที่จะครองบอลเยอะเกินไปนะ สำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทางกระทิงดุนะครับให้ไปที่ทางสเปนในเรทราคาที่สเปนต่อให้อยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สองของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่ชิงในถ้วยของทางโคปาอเมริกานะครับผม เป็นคู่ชิงอีกหนึ่งถ้วยของวันนี้นะครับก็จะเป็นการเจอกันของทางอาร์เจนตินาเจอกับทางโคลัมเบียนะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงเช้าของวันที่สิบห้านะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงาน เฮด ทู เฮด ที่เจอกันมานะครับผลงาน เฮด ทู เฮด ที่เจอกันมาสิบนัดหลังสุดนี้ จะเป็นทางอาร์เจนตินานะครับผมที่สามารถเอาชนะทางโคลัมเบียไปได้ที่สี่นัด และมีเสมอกันอยู่ที่ห้านัดเลยนะครับผมทางโคลัมเบียสามารถชนะทางอาร์เจนตินาไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้น แต่ว่าทั้งสองทีมเจอกันแล้วออกมาที่เสมอค่อนข้างเยอะนะครับเลยทำให้ทางอาร์เจนตินาทำยอดออกไปได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สิบนัดที่เจอกันมานี้ทางอาร์เจนตินาสามารถทำยอดออกไปได้ที่สี่นัดเท่านั้น และถ้าเกิดดูกันที่ช่วงหลังๆนี้ดูกันที่ห้านัดหลังสุดนี้ทางอาร์เจนตินา สามารถทำยอดออกไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับผม ผลงานด้านการทำยอดค่อนข้างไปทางโคลัมเบียมากกว่า เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอาร์เจนตินาตอนนี้กันบ้างนะครับผมผลงานอาร์เจนตินาตอนนี้สิบนัดหลังสุดนี้ก็มีแย่ที่สุดก็คือเสมอกับทางเอกวาดอร์ไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ สามารถเอาชนะไปได้ถึงเก้านัดเลยและด้านการทำยอดของทางอาร์เจนตินาก็ค่อนข้างสวยนะผม สิบนัดนี้พวกเขาเสียยอดไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ส่วนห้างผลงาน over under ก็ออกไปที่ under ซะส่วนใหญ่นะครับผมห้านัดหลังสุดตอนนี้ ไม่มี over เลยเป็น under ทั้งห้านัดหลังสุดเลย เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโคลัมเบียกันต่อนะครับผม ผลงานของทางโคลัมเบียก็ไม่แย่เลยนะครับทางโคลัมเบียก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงสิบนัดติดเหมือนกัน พวกเขาสาสามารถชนะมาได้ที่เก้านัดและมีเสมออยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผมมีเสมอกับทางบราซิลไปแค่หนึ่งนัดเท่านั้นเองส่วนด้านการทำยอดของทางโคลัมเบียก็ค่อนข้างดีสุดๆเลยนะครับผม ตอนนี้พวกเขาทำยอดออกมาได้ถึงสิบนัดติดต่อกันแล้วนะครับผลงานจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับผมทั้งอาร์เจนตินาและโคลัมเบียด้วยแต่ว่าทางบอลยืนหนึ่งก็หยิบขึ้นมาแค่สิบนัดก็เกินพอแล้วนะครับเพราะว่าสิบนัดหลังสุดนี่ก็ย้อนไปถึงปีที่แล้วแล้วนะครับผมก็ มองแค่สิบนัดก็พอแล้วถ้าเกิดว่ามองจริงๆแล้วก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ นัดแล้วนะที่ทางโคลัมเบียสามารถทำยอดออกมาให้กับนักลงทุน ส่วนทางด้านผลงาน Over Under ก็ช่วงหลังๆนี่ก็ยังมีพอมี Under อยู่บ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็มี Under อยู่ที่สองนัดนะครับ แต่ทางด้านผลงานของทางโคลัมเบียนี่จะออกไปที่ Over ซะส่วนใหญ่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโตให้ไปที่ทางอาร์เจนตินาต่ออยู่ที่ควบลูกนะครับผม over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูก ก็สำหรับบอลยืนหนึ่งแล้วค่อนข้างมองว่าโตให้ทางอาร์เจนตินาต่อไปที่ควบลูกก็ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลอยู่นะครับผมแต่ว่าผลงานของทางโคลัมเบียปีนี้ค่อนข้างที่จะมาเหนือนะครับปีนี้นี่ทางโคลัมเบียเล่นได้ดีจริงๆ แต่ว่าถ้ามองที่ใจของทาง บอลยืนหนึ่งแล้วค่อนข้างมองไปที่ทางอาร์เจนตินามากกว่านะครับผมทางอาร์เจนตินามีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับดูจากผลงานที่ที่เจอกันมาสิบนัดนี้ทางโคลัมเบียสามารถเอาชนะจากอาร์เจนตินาไปได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ สำหรับคู่นี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางอาร์เจนตินานะครับผมก็ให้ไปที่ทีมต่ออย่างอาร์เจนตินาใน rate ราคาที่อาร์เจนตินาต่อให้อยู่ที่ควบลูกสำหรับคู่ที่สามของวันนี้นะครับผมก็จะเป็นลีกของทางไวท์คาริกาเป็นการเปิดบ้านของทางอีคีนัสนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางอินเตอร์ตูคูทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลาสามทุ่มของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานภายในลีกกันต่อตอนนี้ทางอีคีนัสลงเล่นไปแล้วสิบสี่นัดมีชนะอยู่ที่สามนัดเสมอสามและแพ้ไปถึงแปดนัด ตีสกอร์ไปได้ที่สิบหกประตูและเสียไปที่ยี่สิบห้าประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบสองแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตาราง ส่วนทางด้านอินเตอร์ตูกูนะครับลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดเยอะกว่าหนึ่งนัดนะครับผม มีชนะอยู่ที่ห้านัดเสมอสามและแพ้ไปที่เจ็ดนัดพลิกสกอร์ไปได้ที่ ยี่สิบเอ็ดประตูและเสียไปที่ยี่สิบสี่ประตูตอนนี้มีทั้งหมดสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของตาราง ส่วนทางด้านผลงานที่เฮดที่เจอกันมานะผมมีเจอกันอยู่ที่เจ็ดนัดนี้ทางอินเตอร์ตูคูสามารถเอาชนะไปได้ถึงหกนัดและมีเสมอกันอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับผม และด้านการทำยอดนี้เจ็ดนัดที่เจอกันมานี้ทางเจ้าบ้านอย่างอิกินัสนี้สามารถทำยอดออกมาได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางอิกินัสกันต่อนะผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้ มีชนะอยู่ที่สี่นัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่ห้านัดนะครับ ด้านการทำยอดก็สิบนัดสามารถทำยอดออกมาได้แค่สี่นัดเท่านั้นเอง แต่ว่าช่วงหลังๆนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะผมห้านัดหลังสุดของทางอิกินัสก็ทำยอดออกมาได้ถึงสามนัดเลยนะครับ ส่วนทางผลงาน over under สิบนัดก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่นะครับผมสิบนัดนี่ออกไปที่ over แล้วถึงหกนัดมี under อยู่ที่สี่นัด เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูกันต่อนะครับผมสิบนัดหลังสุดตอนนี้มีชนะอยู่ที่เจ็ดนัดเสมอหนึ่งและแพ้ไปที่สองนัด และตอนนี้ทางอินเตอร์ตูคูก็ไม่แพ้ทีมไหนมาแล้วถึงหกนัดติดต่อกันนะครับผมหกนัดหลังสุดตอนนี้ มีแย่ที่สุดก็คือเสมอหนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนด้านการทำยอดของทางอินเตอร์ตูคูตอนนี้สิบนัดหลังสุดตอนนี้ก็ สามารถทำยอดออกมาได้ถึงหกนัดและมีเสมอยอดอยู่ที่หนึ่งนัดนะครับ ส่วนทางด้านผลงาน over under ก็ออกไปที่ over ซะส่วนใหญ่ เราไปดูกันต่อที่ rate ราคา rate ราคาตอนนี้โตให้ไปที่ทางทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูก over under ตอนนี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับผมตอนนี้ก็ทางบอลยืนหนึ่งก็มองไปที่ทางทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูมากกว่านะผมสองทีมนี้เจอกันก็ ทางอิคินัสตอนนี้ผลงานค่อนข้างย่ำแย่นะครับลงเล่นไปแล้ว สิบสี่ นัดนี้มีชนะอยู่แค่ สาม นัดเท่านั้นเอง สำหรับนัดนี้ทางบอลยืนหนึ่งก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างอินเตอร์ทูคูในเรทราคาที่อินเตอร์ตูคูต่อให้อยู่ที่หนึ่งลูกก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ